เอาบอลออกไป
บอลเหรอคะเจ้านาย บอลเพิ่งเข้ามาทำงานไม่กี่เดือนเองนะคะ ทำไมต้องให้เขาออกอะคะ
งั้นคุณก็เอาเอกสารที่ให้เขาทำนะ ถ้าเขาทำเสร็จก่อนเลิกงานนะ ก็ไม่ต้องออก
โอเคค่ะเจ้านาย บอล เจ้านายบอกว่าให้ทำเอกสารเนี้ยเสร็จก่อนเลิกงานนะ
อ๋อผมไม่เคยทำอะครับผู้จัดการ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันช่วยทำแล้วกัน
นี่เอกสารที่เจ้านายให้ไปทำเมื่อวันก่อนครับ
คุณคิดว่าเอกสารที่คุณทำมาเนี่ยเป็นไงบ้าง
ก็พอได้ครับ
ไปเรียกผู้จัดการฝ่ายคุณมา
ครับ
เจ้านายคะ
ตอนที่สองอ่ะมันเสียอยู่3อย่าง พวกคุณจะทำยังไง
ตอนที่สองผมไม่ได้ทำครับยาดาเป็นคนทำครับ
และอย่างนี้ คุณยังอยากจะให้เขาอยู่ต่อเหรอ เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยนะมันมีปัญหานะมันแก้ไขได้ แต่ถ้าใจคนมันมีคนปัญหานะ มันจะแก้ไขยาก คนคนหนึ่ง จะไม่มีเงินได้ แต่ต้องห้ามไม่มีคุณธรรม บอล พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้ว ยาดา คุณยังอยากจะให้เขาอยู่ต่อไหม
เจ้านายหนูไปทำงานก่อนนะ
Whenever you're ready, whenever you're ready.